สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Answer Tarot นะครับคุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกัลยาณมิตรทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังช่องผมเสมอนะครับขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับวันนี้ผมจะอ่านแรนดอมที่สองร้อยสามสิบสองนะครับให้กับทุกคนได้รับฟังกันนะการอ่านแรนดอมของช่องผมเนี่ยจะเป็นการหยิบไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีแบบนี้ออกมาหนึ่งสำรับนะครับตัดพลังงานไพ่ออกครึ่งหนึ่งเล่าฐานะเหตุการณ์ความสัมพันธ์ของคนคู่หนึ่งนะครับอาจจะตรงกับคุณก็ได้ไม่ตรงกับคุณก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ หกใบแรกที่ไพ่ขึ้นนะครับจะเป็นพลังงานหรือ intro ของเรื่องนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ หน้าจอด้านล่างนะครับที่เป็นไพ่อาจจะกระพริบนิดนึงนะครับผมยังแก้ปัญหานี้ไม่ได้นะขออนุญาต ขอโทษในเบื้องเบื้องต้นก่อนนะครับมา ใบแรกนะครับชียวานะครับไพ่สามไม้ Four of Pentacles The World The Fool อืม แปดถ้วย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะ วันนี้พอไพ่ The Fool ขึ้น The World มันมีความแตกต่าง มันมีความแตกต่างการมีการมีการต้องเดินทางมาพบเจอกันและยังไม่มีสถานะบนบนความสัมพันธ์นี้เพราะว่าไพ่เนี่ยมันชัดมากเลยว่า มันมีคนคนหนึ่งในพลังงานของคนสองคนนี้ที่ยังห่วงเนื้อห่วงตัวหรือยังเก็บงำความรู้สึกบางอย่างเอาไว้ในในตัวเองอยู่ยังไม่กล้าเปิดเผยออกมาบางอย่างแล้วก็ แล้วมันไม่ได้มีมีมีพลังงานของการที่แบบคือไพ่ใบนี้มันแปลว่าบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์หรือการยอมทิ้งยอมจากอะไรบางสิ่งเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดขึ้นดังนั้นน่ะมันความสัมพันธ์นี้มันนิ่งหรือมันไม่เคลื่อนไหวมาจนมีบุคคลคนหนึ่งที่อยากจะจากไปแล้วมันไม่พัฒนามันไม่มีสถานะบางอย่างจากหน้าไพ่เนี่ยเพราะว่าไพ่สามไม้สี่เหรียญ The World แล้วก็ The Fool อ่ะมันเป็นรักจรมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมาเจอกันณจุดหนึ่งแล้วก็ไปต่อแล้วแบบไม่ได้ไม่ได้มีทั้งสถานะแล้วก็ไม่ได้มีแบบทิศทางชีวิตที่มาชนกันสักเท่าไหร่ตามหน้าไพ่นะครับอืมไพ่สามไม้แล้วมันมีการรอคอยเพื่อจะเจอกันเสมอเลยนะมันจะเป็นพลังงานที่แบบ เฉียวเฉียวกันอยู่ในในพลังงานของคนสองคนนี้นะครับเป็นสิ่งที่จับได้นะครับถ้าเป็นพลังงานระหว่างคุณกับคนคนนั้นนะครับไม่ว่าคนมาฟังเรื่องราวของใครนะฟังต่อนะครับถ้าไม่ใช่ลองฟังในเรื่องดูว่ามันเป็นเรื่องของคุณหรือเปล่านะ ลัคนาราศีหรือตัวเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะครับจะมีเลขสามนะครับเลขสี่ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ แปดนะครับ ลัคนาราศีจะมี ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรนะครับแล้วก็วันเสาร์ นะครับ แล้วก็มีคนคนหนึ่งที่ทำอาชีพหรือประกอบอาชีพต้องเดินทางบ่อยๆยังไม่มีจุดที่เป็นจุดหลักของไพ่ The Fool นะครับหรือฟรีแลนซ์ก็ได้นะถ้าก็ธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกนะครับ จากหน้าไพ่นะผมมีความรู้สึกว่าคุณจะเจอกันในเดือนธาตุน้ำหรือเคยเจอกันในเดือนธาตุน้ำมีใครสักคนที่ชอบ ชอบอะไรเกี่ยวกับน้ำ ชอบเล่นน้ำอะไรแบบเนี้ยมันมีความรู้สึกถึงน้ำอืมหรือชอบแบบ แช่น้ำแร่อะไรแบบเนี้ยหรือแบบ ถ้าออนเซ็นอะไรแบบเนี้ยเออไม่รู้ว่าเป็นพลังงานใครนะครับอ่ะมาดูกันว่าเรื่องราวในวันนี้ไพ่จะเล่าอะไรให้ฟังกับพลังงานคนคู่นี้นะ มาดูกันครับ โอเคมา มาเรามาเริ่มอ่านกันนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นฝั่งคุณนะครับฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเขาตรงกลางจะเป็นสถานะที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฝั่งคุณได้ไพ่ Queen of Pentacles Queen of Wands นะครับ สิบเหรียญ หนึ่งเหรียญโอ้จริงๆแล้วไพ่สามใบนี้มันควรจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องรอคอยเลยเนาะ ขออ่านแบบนี้เลยฝั่งคุณเนี่ย Queen of Wands คุณรอคุณมีความอดทนรอคอยมีแบบหนึ่งเหรียญกับสิบเหรียญคุณมีความคาดหวังกับความสัมพันธ์ตรงนี้หรือคนคนนี้พอสมควรนะครับคุณมีความคิดคือผมรู้สึกว่าภาพความฝันการวางอนาคตของคุณมันมีคนคนนี้ใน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  next step ในหัวคุณอะอยู่ในสำหรับคนที่เข้ามาฟังนะครับเพราะว่าคุณเชื่อมันมีความเชื่อว่าคนคนนี้คุณสามารถจริงจังหรือเริ่มต้นได้เป็นสิบเหรียญอะ commitment ได้มีเห็นภาพคุณคนคนนี้ในครอบครัวของคุณบางอย่างนะครับในสิ่งที่ไพ่ขึ้นนะคุณเห็นแบบนั้น ส่วนคนคนนี้สิบเหรียญหนึ่งเหรียญแล้ว Queen of Wands อ่ะเขารู้ว่าคุณอ่ะอยู่ตรงนี้เสมอ Queen of Wands อยู่ตรงนี้เสมอเลยแล้วเขาก็ไม่ได้คิดจะตัดหรือจะทิ้งอะไรไปคุณของคุณไปแต่ว่าไพ่สิบเหรียญนะผมขอดูว่าไพ่สิบเหรียญก็คืออะไรนะครับขอขยาย โอเค คือเขามองว่าการที่คุยกับเขาเป็นแบบนี้มันดีอยู่แล้วเขาเลยไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไร เนี่ยเห็นปะจำได้ไหมที่ผมบอกว่ามันจะมีคนคนหนึ่งที่ อยากคีปสิ่งนี้เอาไว้ยังไม่อยากจะพัฒนาหรือเคลื่อนเคลื่อนย้ายความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ไพ่สี่เหรียญขึ้นเหมือนเดิมเห็นปะ ตัวเขาเองเขาไม่อยากเปลี่ยนหรืออยากขยับอะไรจากความสัมพันธ์นี้อยากให้มันเป็นแบบนี้แบบที่เคยเป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับมาดูว่าเพราะอะไรนะ ส่วนไพ่ไพ่ของคุณก็รอเห็นไหมรออีกแล้วสามไม้รออะไรรอให้เขาเปิดใจรอให้ความสัมพันธ์มันคลิกต่อพัฒนาต่อแต่เขาอะไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรกับความสัมพันธ์อยากให้มันนิ่งๆแบบนี้ไปก่อนไม่รู้ว่าเขาติดอะไรนะครับมาดูไพ่ต่อ คุณได้ไพ่ King of Wands คุณทั้ง Queen ทั้ง King ขึ้นฝั่งคุณเนาะ อ่าหนึ่งถ้วย reverse ฝั่งเขา ผมมองว่าตัวเขาอยากแน่ใจ ตัวเขาได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะครับสี่ไม้แล้ว Queen King of Wands เขาอยากแน่ใจว่าตัวเขาเองรักคุณจริงไหมหรือคุณรักเขาจริงหรือเปล่าเนี่ยไพ่หนึ่งถ้วยมันขึ้นเขามีความรู้สึกดีๆแต่เขายังไม่แสดงออกมาให้คุณได้เห็นเพราะว่าไพ่หนึ่งถ้วยมัน reverse ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้ตัวเขารู้สึกแน่ใจในตัวคุณได้คือการกระทำของคุณความคิดความอ่านอะไรบางอย่างของคุณเพราะว่าไพ่ King of Wands คุณเนี่ยเป็นไพ่ของการที่แบบคุณต้องมีคำพูดที่ชัดเจนบางอย่างอะไรบางอย่างที่คุณไม่เคยพูดกับใครคุณไม่เคยแบบเปิดเผยกับใครในเรื่องนี้หรือแสดงพฤติกรรมแบบนี้ให้ใครได้เห็นนะเขาอยากเห็นมุมนั้นของคุณก่อน ในความรู้สึกของผมนะแต่ฝั่งของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นว่าปิดปิดหัวใจแต่ว่ายังไม่แสดงออกมาในเรื่องความรู้สึกให้คุณได้รู้นะครับ Nine of Wands ขึ้นฝั่งคุณ Temperance อืม ไพ่ใบนี้เป็นดีนะเป็นไพ่ Oracle ขึ้นกลางชะตามันเป็นไพ่ของโอกาสบางอย่างที่เปลี่ยนผ่านตามระยะกัระยะเวลาดังนั้นเขาจะใช้เวลาเวลาในการพิสูจน์คุณคนคนนี้นะครับไม่ว่าคุณไม่รู้พลังงานของคุณหรือเขาอาจจะสลับกันได้นะ เขาใช้เวลาว่า คุณสามารถเปลี่ยนความรู้สึกเขาได้ไหม Temperance นะครับแล้วพลังงานความสัมพันธ์ของคนคู่นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเดือนธันวาคม นะครับเพราะไพ่ Temperance ขึ้นนะเป็นการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกบางอย่างระหว่างคุณกับเขานะครับไพ่ของคุณเนี่ย Nine of Wands คุณมีการเที่ยวหาเที่ยวไปหรือแบบได้มีการติดต่อหรือ action จากฝั่งของคุณเพราะไพ่ม้าอยู่ฝั่งคุณนะครับไม่รู้คุณมีการซื้อหรือทำอะไรให้เขาหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าไพ่ของคุณเนี่ยเป็นไพ่อัศวินไม้ซึ่ง มันส่งมาทางเขามันทำให้เขามีความรู้สึกเปลี่ยนแปลงไป Tower ขึ้นฝั่งคุณนะมาดูเป็นเรื่องอะไรนะครับ หกดาบ มันมีระยะเวลาของการพิสูจน์พอสมควรเพราะว่าไพ่ Tower บอกว่าพอมันเริ่มมีความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไปมันเริ่มมีระยะทางหรือความห่างทางด้านอะไรบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาเกิดขึ้นจากฝั่งคุณก่อนไพ่ Tower นะครับผมรู้สึกว่าคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างหรืออะไรเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเรื่องของการทำงานการเปลี่ยนงานการเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตที่เกี่ยวกับคุณนะมันทำให้ตัวคุณกับเขาไกลกัน นะครับเพราะว่าไพ่ของเขาคือหกดาบมีการไกลกันหรือเขาไกลไปจากคุณจากการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานของเขาอะไรแบบนี้นะครับมาดูต่อ Page of Cups The Star ไพ่ใบเดิมนะครับแต่มัน reverse แล้ว คือตัวเขาว่าพอเวลาที่คุณห่างออกไปตัวของคุณเนี่ยยังมีการ Page of Cups ว่ายังมีสิ่งดีๆบางอย่างเขาสิ่งดีๆบางอย่างที่ส่งต่อมาหาเขาและมันทำให้ความกังวลใจของเขาที่มีต่อคุณมันเริ่มหายไปนะเพราะว่าไพ่ของเขาได้ The Star แปลว่าตัวเขาเองเนี่ยเวลาคุณหายไปหรือคุณนานๆกลับมาเจอเขาทีหรือแบบหายไปแล้วกลับมาเจอเขาทีเขายังรู้สึกว่าเอ้ยคุณเป็นสิ่งดีที่เขาอยากรับเอาไว้นะและตัวเขาเองก็พร้อมในการดูแลตัวเองบางอย่างด้วยเขาอาจจะมีผิวพรรณการแต่งตัวลักษณะบางอย่างในตัวของเขาที่มันดูดีขึ้น เขาเป็นการดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับไพ่ของเขาเนี่ยนะ Five of Swords Reverse นะครับแล้วก็ The Magician และก็ Queen of Swords เนาะ ตัวเขาเองอ่ะมันเริ่มไม่มีเริ่มมีความแบบ เหมือนเหมือนเขาเคยใจนิ่งๆเคยแบบไม่รู้สึกอะไรกับคุณใช่ไหมแต่ตัวของเขาเนี่ยพอมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ตัวเขาแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองดีขึ้นแล้วเนี่ยฝั่งของคุณเนี่ยที่คุณแบบพยายามจะมีพลังงานดีๆส่งมาหาเขาตลอดตลอดเนี่ยมันทำให้เขาเกิดความสับสนเพราะว่าไพ่ห้าดาบเนี่ยเขารู้สึกว่าเขากังวลว่าสิ่งที่คุณทำแบบเนี้ยคุณจะทำให้คนอื่นหรือเปล่าคุณจะเป็นแบบนี้กับคนอื่นหรือเปล่านี่คือสิ่งที่เขาอยากจะรู้นะครับแต่ไพ่ฝั่งคุณเนี่ย ผมมองว่าคุณไม่ได้ทำให้คนอื่นผมขอดูนะขอ make sure ก่อน ไม่ได้ทำจริงๆไพ่สองดาบนะครับ Queen of Pentacles สามเหรียญโอเคพอถึงจุดหนึ่งที่พร้อมเนอะความรู้สึกมันชัดสามเหรียญเนี่ยเหมือนกับว่ามันมันมันมีโอกาสมันมีเวลาที่ห่างกันไปมีเวลาที่ทดสอบจิตใจของของคนคู่นี้จนถึงจุดหนึ่งนะครับไพ่ไพ่ไพ่สามเหรียญเนี่ยตัวเขาเองก็พร้อมที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์หรือพัฒนา skill อะไรบางอย่างร่วมกันไพ่ของคุณอ่ะคุณจะไม่แน่ใจไม่รู้ว่าเขาคิดแบบไหนเพราะว่าไพ่ของคุณอ่ะมันคือการกังวลแต่ไม่รู้ว่าจะมีการ action อะไรไหมแต่ไพ่ฝั่งเขาอ่ะเขาจะเป็นคนคิดก่อนนะครับผมมองว่ามันมีเวลาเวลาเวลาของการทดสอบความรู้สึกของคนคู่นี้พอสมควรเลย Justice เห็นปะ High Priestess นะครับ สามถ้วยคำเดี๋ยวนะขอขยายไพ่ชุดนี้ก่อนจะจะ make sure ให้ โอ้โห Seven of Wands นะ คืออย่างนี้ ไพ่ของเขาเนี่ย High Priestess เขาบริหารเสน่ห์เก่งนะคนคนนี้ แล้วเขาก็มีความเข้าใจยากบางอย่างด้วยเพราะว่าไพ่ High Priestess เป็นคนที่เอาใจยากและมีความคิดบางอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเกี่ยวกับเขาคุณพยายามจะคาดเดาเขานะ ไพ่ Justice เนี่ย Justice สามถ้วยพยายามจะคาดเดาว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงแต่ว่าคุณคาดคิดเกี่ยวกับเขายากมากเพราะว่าไพ่ High Priestess เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์จริงนะแต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบเข้าถึงอารมณ์บางอย่างที่ของเขายากมากๆเลยเขามีความกังวลเกี่ยวกับตัวเองเยอะพอสมควรนะครับส่วนไพ่คุณเนี่ย Ten of Wands คุณมีความยุ่งเรื่องของงานมีการเปลี่ยนมาเปลี่ยนงานหรือพยายามทำทำชีวิตให้มั่นคงในเรื่องของการงานบางอย่างนะครับมีการเอาชนะเรื่องของงานอยู่ในทิศทางของคุณแต่ตัวของเขาเองเนี่ยมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเอาชนะใจของคุณไม่รู้ว่าทำไมนะมาดูกันว่าทำไมเขาถึงมีความรู้สึกว่าอยากจะแบบให้คุณรู้สึกเกี่ยวกับเขามากขึ้นผมอยากรู้ว่าเขาทำอะไร Seven เขาอยากรู้ว่าเขาเป็นตัวเลือกในชีวิตคุณหรือเปล่าสิ่งที่ไพ่ขึ้น Seven of Cups Hierophant หนึ่งไม้เขาอยากรู้ว่าเขาเป็นเป็นคนที่แบบเป็นคนเดียวในชีวิตคุณไหมเป็นคนที่คุณเลือกจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นคนที่คุณแค่เล่นๆเท่านั้นสิ่งที่เขาอยากรู้เพราะว่าไพ่เขาเนี่ยเขา Hierophant คือเขาอยากรู้ว่าเขาจะจริงจังได้ไหมเขาจะเลือกคุณได้หรือเปล่าเขาผมว่าคุณเนี่ยคิดนาน นะครับเขาเป็นคนคิดนานแน่ใจนานอยากชัดเจนกันนานๆที่แบบ เออแน่ใจจริงๆอ่ะเพราะว่าไพ่เขาคือแบบ Hierophant นะครับแล้วไพ่ของคุณคือเจ็ดถ้วย เจ็ดเจ็ดถ้วย reverse คุณจะแสดงเขารู้ว่าคุณไม่ได้มีตัวเลือกหรือ choice อื่นๆนะครับมันก็จะมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างร่วมกันและไพ่หนึ่งไม้มาแล้วนะครับมาดูต่อ แปดเหรียญ reverse นะครับ เขาได้ไพ่ The Fool พลังงานคู่ไม่พอเหมือนกันนะเขาขึ้น The Fool อีกแล้วนะครับ Nine of Swords ขอเปิดนะ Emperor และสิบถ้วยโอเค คือตัวเขาอะ จากที่จากที่มันมีการอ่านตั้งแต่แรกอะผมไม่เห็นรู้สึกถึงการก้าวกระโดดเขาก็มีความรู้สึกที่มัน แบบไม่ชัดเจนมากๆกับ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 ความสัมพันธ์หรือสิ่งที่ตัวเองคิดในความมีใครสักคนหนึ่งอะเพราะว่าไพ่สิบถ้วยเขา reverse เนี่ยมันแปลว่าตัวเขาเองอะ The Fool เนี่ยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวของเขาจะวางคุณไว้ในทิศทางของความรักได้หรือเปล่าหรือตัวเองจะแน่ใจความรักยังไงคือผมรู้สึกเขามีความสับสนในตัวเองพอสมควรเลยคนคนนี้เออขณะอ่านไพ่จะจบแล้วผมยังตอบอะไรไม่ได้เลยว่า next step ต่อไปของคนคนนี้เขาจะคิดยังไงเพราะว่าไพ่สิบถ้วยเนี่ย ขยายกับไพ่ Emperor ตัวคุณไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีนะครับพอคุณพอคุณเปลี่ยนทิศทางการดำเนินชีวิตการงานบางอย่างไปเขาเองก็มีมุมมองที่เกี่ยวกับคุณเปลี่ยนไปด้วย แถมความสัมพันธ์ใน Of Swords อีกมันแปลว่าเขาไม่อยากจะ action หรือไม่อยากจะเหนื่อยอะไรอ่ะส่วนตัวคุณเองเนี่ยพอถึงจุดนี้ที่คุณได้มีการเปลี่ยนงานย้ายงานคุณก็นิ่งๆเหมือนกันคุณรู้สึกว่าไม่อยากจะเดินทางหรือพบเจออะไรกันอีกผมรู้สึกว่ามันเหมือนสุดเหมือนพลังงานคนสองคนเนี้ยจะขึ้นถึงกัน แล้วคนนี้ไปนี่ คนนี้ไปนี่อ่ะพอคนนี้กลับมาคนนี้ขึ้นไปคือมันไม่มันไม่คลิกกันเสียทีอ่ะคนสองคนนี้แบบเป็นเป็นพลังงานที่เฉี่ยวกันไปเฉี่ยวกันมาแต่ว่าไม่ไม่เป็นเส้นขนานที่เข้ามาผสมกันหรือแบบยังไงต่อเสียทีอ่ะเออมันเป็นพลังงานที่แบงค์พลังงานเนี้ยแบงค์มาดูต่อว่าไพ่คนอื่นจะบอกอะไรนะครับไพ่แนะนำอะไร มันยังไม่มีบทสรุปของความสัมพันธ์นี้นะครับ อืมเรื่องราวมันยังไม่จบอ่ะ ผมขอดูหน่อยว่าไพ่ชุดอื่นจะบอกอะไร ใบนี้นะ เนี่ยมันมีตัวแปรอื่นในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาเป็นเรื่องอนาคตการงานการเงินบางอย่างที่มันเป็นตัวแปรสำคัญของคนทั้งคู่เลยไพ่ใบนี้ อ๋อโอเค เขาบอกว่า ตัวคนที่เข้ามาฟังถ้าเป็นพลังงานของคุณของเขาที่เฉี่ยวกันไปเฉี่ยวกันมานะเขาบอกว่าเพื่อนของคุณช่วยได้เพื่อนของคุณคนใกล้ตัวคนที่รู้จักคุณรู้จักเขาสามารถช่วยเหลือความสัมพันธ์นี้ได้แล้วก็ถ้าคุณกับเขาเป็นคู่กันจริงๆเนี่ยข้างในของคุณนะมันจะเรียกหากันเอง เรียกหากันจนเกิดอะไรขึ้นขอหนึ่งใบ มันจะมีคนในครอบครัวคุณหรือครอบครัวเขาที่พูดถึงคุณหรือเขาที่คุณจะรู้สึกว่าเออคนคนนี้มันคลิกบางอย่าง นะครับแล้วมันคุ้มค่าที่จะรอไพ่บอกแบบนั้น นะไม่ต้องเชื่อเขาก็ได้นะครับแต่ไพ่บอกแบบนี้มาดูต่อ ผมขออนุญาตเปิดการ์ดคำพูดนะครับผมอยากรู้ว่ามันติดอะไรหรือมีอะไรที่มันยังค้างคาใจระหว่างเขากับคุณหรือคุณเขายังไม่พัฒนาหรือมันติดอะไรอยู่ขอดูหน่อย อืมทานข้าวเยอะๆนะบอกใครเอ่ย ตัวจริงเห็นไหมตัวจริงตัวสำรองบอกทีคือเขาไม่แน่ใจว่าตัวคุณมีคนอื่นหรือเปล่าครับ เธอพร้อมจะเดินไปด้วยกันกับฉันไหมนี่คุณถามเขาหรือเขาถามคุณ เธอยังรักเราอยู่ไหมอ่ะไปหนึ่ง เธอมีแฟนแล้วยังเห็นปะผมรู้สึกว่ามันมีคนคนหนึ่งที่ยังไม่แน่ใจว่าอีกคนมีใครหรือเปล่าแต่ตัวเองก็ยังไม่แน่ใจกับตัวเองเหมือนกันงงไหมอืมขออีกใบหนึ่ง เราเลือกเธอแล้วเธอเลือกใคร อันนี้คุณถามเขาหรือเขาถามคุณ นะครับผมไม่รู้ว่าไพ่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นพลังงานที่ใครถามใครแต่นี่คือสิ่งที่ไพ่จับได้กับพลังงานตรงนี้นะ โอเคอ่ะผมเปิดไพ่ Angel Answer แล้วกันนะครับเผื่อมีสัญญาณหรือสายใดๆที่บอกได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ อ่ามาดูกัน ขอสักสามใบ นั่น ออกมาเองไม่ต้องเลือกเขาอยากพูด มา improving health นะครับ if you believe คิดบวกโอกาสแล้วให้รอไพ่ยังบอกให้รออยู่เลยอ่ะเขาบอกว่าในขณะที่ความสัมพันธ์เนี้ยคนทั้งคู่ยังไม่พร้อมเนี่ยให้คุณพัฒนาทักษะ skill ชีวิตตัวเองไปในทุกเรื่องนะครับและถ้าคุณเชื่อให้คุณคิดบวกกับเรื่องนี้สิ่งที่ไพ่บอกนะ แล้วก็ทุกอย่างมันมีโอกาสและเวลาของมันที่ดีในเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้และมันรอได้สิ่งที่ไพ่บอกนะครับแต่คุณไม่ต้องเชื่อไพ่ก็ได้นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกนะโอเคพลังงานประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบการไพ่ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ